นี่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วครับ ท่านผู้จัดการจาก สหกรณ์ ยูเนียน นาบอนถนอมทรัพย์จำกัดจะอัดฉีด ห้าร้อยบาท ลูกละห้าร้อยบาทนะครับ
ตอนนี้ที่สนามนะครับ ยี่สิบนาทีต่อนี้ ระหว่างหนองแวง ตัวแทนจากหนองแวงโรงเรียนชุมชนบ้านหนองพึ่งเสียงหน่อย และมาจากสีโคกโรงเรียนสีโคกดงมันเหล่างามวิทยาคม ขอเสียงนะครับ
บังหาที่ว่า ถ้าเสียงหน่อย
ครึ่งเวลา ช่วงนี้หนองแวงนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์
เอา เอาสิ ถ้าเขาเขาฟังฟัง เขาบอกฟังฟังไม่ถูก เขาฟังผู้แถวนี้ เขาฟังมาเขาตามมา มาลูกไปใส่ไปขวาไปใส่ไปขวาอะไรไปมาไปมา
ฟุตบอลคู่นี้นะครับใช้เวลาแข่งขัน ยี่สิบ นาที ถ้ามีการเสมอในเวลา ก็จะหาผู้ชนะด้วยการเตะจุดโทษหน้าที่จุดโทษนะครับ แต่คาดว่าจะไม่เสมอนะครับ ลูกต่อไปนี้ห้าร้อยบาทจากท่านนิคม
แต่ต้องสตรองขึ้นมาตัวนึงมันไม่ไม่ตัวนึง เปลี่ยนคนละเครื่องในตัวเห็นว่าก็ได้
อันอันคู่นี้ให้พอนิยมเราผ่านเนี่ย ลูกนี้ผู้ตัดสินให้ จังหวะเป่านกหวีดมา สีโคกว่าไงหนองแวงหนองแวง กองหลังหนองแวง ปล่อยมาปล่อยมาทางไหนก่อน หนองแวงว่าไงบ้างจังหวะนี้หนองแวงมองหาเพื่อน หมายเลขเจ็ดที่ไปกลางสนามยังไม่ผ่านสีโคก ลูกนี้ฉลับออกด้านข้าง หนองแวงจะได้ทุ่ม หนองแวงนั้นชุดสีชมพูขาว สีโคก สีน้ำเงิน ลายตัด สัมผัสหัวใจด้วย ประตูผู้รักษาประตูหนองแวงว่าไงบ้างมองหาเพื่อน ลูกนี้ยาวไกลมากลางสนามลูกนี้คุกคิกกองหน้ากองหลัง กองหลังกองหน้าจะออกหลังออกหลังออกหน้าสีโคกหนองแวงหมายเลขสามมองหาเพื่อน ยังไม่จ่าย คุกคิกอยู่กลางสนามสิงโคกได้บอลหมายเลขสี่มาแล้วกองหลังหนองแวงสกัดได้ ลูกนี้ยังไม่ผ่านสิงโคก
ก้มลงหน่อยทำไมก้มลงหน่อยไหม
ดูจังหวะหมายเลขสิบแปดสิบหก
เห็นมั้เนี่ยคือเขาหาเนี่ย
พอตาเป็นหัว
ตาซาตาซาเนี่ยย้อนที่บ่ถึงเนี่ย
ปีนี้หัวแต่สามสิบเก้าปี
ย้อนออกห่างเขาไปเดี๋ยวมันบ่ไกลตัวเขา
ปีหน้าสี่สิบจังหวะนี้ใจไกลมากองหน้าหนองแวงว่าไงสิงโคกกองหลัง
บ่ไปยังบ่ไปยังบ่ไปยัง
ลูกนี้จิ้มออกไป หนองแวงจะได้ทุ่ม ลักษณะการทุ่มนะครับทุ่มข้ามศีรษะเท้าไปยก
เล่นหน้าก็ได้บ่บ่เสิร์ฟแห้งก็ได้บ่เสิร์ฟแห้งก็ได้
ทุ่มไปข้างหน้า มองไกล
ขอให้ขอบเนี้ย
ตาสวยรวยเสน่ห์ลูกนี้ให้ไปเป็นไงหนองแวงหนองแวงให้ไปเบอร์เจ็ดยังไม่ได้ยังไม่ผ่าน ลูกนี้ผู้ตัดสินเป่า จังหวะการเป่าทาง ลูกฟาวนะครับ คือรอจังหวะที่สอง ว่าจะได้เปรียบหรือเปล่า ในการเปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนได้ห้าคนเปลี่ยนสามของโยมผู้รักษาประตู ลูกนี้ดูแล ลูกก่อนนะครับว่า บาดเจ็บหรือไม่ ผู้ตัดสินก็จะเรียกลงไปอานันต์สีสีน้ำตาลนี่ผู้ใดเนาะ
เออ ออก
บ่แม่นบ่เขาเป็นหมายเลขสามป่ะนี่ ที่แม่นบอลไม่บอกป่ะนี่
เจ็บเจ็บงอหัวเข้าตา งอหัวเท้าก้มตา เออเตรียมเทคมองเลย
โอ้
เทคมองเลย
บ่เป็นหยังครับเอาให้ผู้ใหม่ได้บ่นี่บ่ได้บ่
เอาอีกตาม บ่เป็นหยัง
ลูกนี้ถ้าเจ็บก็ออกมาที่ข้างสนามก่อนนะครับ
โอ้ยไม่
ก็รอจังหวะก่อนนะครับรอจังหวะนิดนึง
นั่นแหละท่านพ่อบอกว่า ตาซาตาซา
ผู้ตัดสินครับผู้เล่นยังยังไม่ออกข้างสนามขอบคุณมากครับ
เห็นตาซา
วันนี้ท่านผู้
เออ
ผู้ตัดสินรูปรอ ผ่านไปครับ
ไม่ ท่านใส่หัว
ก็ยินงาม
อย่า
สิงโคกมองหาเพื่อน
เงื่อนอย่าเสด็จกับมือสาม เล่นกับมือหนาสองตัวเนี่ย
จังหวะนี้ว่ายังไง
อย่าเล่นกับมือสาม
ให้ไป
เสือไปมือหนานี่ไหม
ลูกคิกกลางสนามหนองแวงหนองแวงตัดได้
ออก
มองหาเพื่อนยังไม่ผ่าน ลูกนี้ได้เปรียบเล่นต่อไป
เล่นกับมือหนาสองตัวเนี่ย
ลูกนี้ฟุตบอลเล่นทางด้านข้างสนาม
บ่เสิร์ฟแห้งก็ได้
ขออนุญาตพอว่าอะไรกันครับขอฝากจะ จะกันผู้นี้ ผู้ต่อไปก็ฝาก ไปไหม ผู้ตัดสินดูก่อนครับ
ย่างเคี้ยย่างเคี้ย
ดูดูนักกีฬาก่อนขอบคุณมาก ผู้ตัดสินรูปรอ
เสียงดีเสียงดี
หนุ่มรูปรอนะครับวันนี้รับผิดชอบสุดยอดจริงๆ ขอบคุณมากครับขอบคุณ นักกีฬาพักสาย ลูกนี้หนองแวงสามสิบ ทุ่มไกล
ไม่จำเป็นอย่าเอาขา
เอาลูกที่สามลูกไอ้ข้างนอกนะ
ไว้กว่านั้น
หนองแวงเอาลูกที่สามนะสิงโคเอาลูกที่หนึ่ง จะไปใจสองพันสามพันหลังนี้ เอาไป ไม่ทุ่ม
หัวมาหัวพร้อมว่าต้องหยอกจอไปแห้งๆเลย
ลูกนี้สิงโคกหลังสิงโคกเคลียร์มายังไม่ผ่านมาได้เจ็ด สิงโคก สิงโคกเป็นพื้นที่ที่น่ารักสวยงามมีพอจังที่เขาพาเรียนที่กันเมื่อ ลูกนี้หนองแวงยิงไกลว่ายังไงยังไม่ผ่านผู้สาประตูสกัดว่าโอ้ สามประตูต่อศูนย์ท่านพอท่านนิคมวันนี้จ่ายอีกหนึ่งพันบาทขอบคุณมากครับผม
เอายังหนูแตะ หนูแตะหน้าจอสิ
หนองแวงนำไปแล้วสามประตูต่อศูนย์ตัวแทนหนองแวงนี่โรงเรียนไหนนี่โรงเรียนชุมชนบ้านหนองเพิ่งเย้ เอามาแต่ใส่นี่พอเราอยู่ใส่เราพอเรามาเรียนอีกเทียปะ เรามาเรียนอีกเทียได้พอนี่เราอยู่ใส่บ่
นี่นะเป็นยังนักกีฬาจึงเก่งครับว่าพอบ่มาซ้อมจักเทื่อ
โอ้บ่มาสอบอีกเทียได้
เออคันพอมาซ้อมนี่แพ้แล้วปานนี่
ครึ่งเวลาหลังหนองแวงนำไปแล้วสามประตูต่อศูนย์สิงห์โคกสิงห์โคกจะตีเสมอได้หรือเปล่า
เบิดคำสิเว้า
รอดูจังหวะ เอาจ้ะ
เบิดคำสิเว้า
ออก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 
ไม่ได้คือเขาดิ
ออกออกกรรมการ โอ้โห โอ้ จะตายแหละ
โลกนี้หนองแวงคุกคิกสิงห์โคก
แตะ มาก็ได้อย่าให้ผ่อนอย่าให้ผ่อนเสียงเชียร์อย่าให้ผ่อน
ผู้ตัดสินให้หนองแวงได้ทุ่ม ทุ่มข้ามศีรษะมายกเท้า ถูกต้องตามระเบียบการแข่งขัน ลูกนี้ ไม่ที่มา ตัดสินใจเป็นทุ่ม เราก็ทุ่มให้ ลูกนี้หนองแวงว่าไง หนองแวงจะได้ทุ่ม สิงห์โคกหนองแวงหนองแวงนำไปแล้ว สามประตูต่อศูนย์ไม่จำผิดเอง ลูกนี้ทุ่มไกลมาเป็นยังไงบ้างกองหลังสิงห์โคกอ้าวแฮนด์บอล
เนียนไปครับ
สองนาทีเรียนนักศิษย์ที่สายดวงใจนะครับบ้านหนองช้างวัดศรีไทย ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร เป็นเจ้าภาพกีฬาศูนย์เครือข่ายที่สิบขอบคุณมากครับปีหกแปดน้องเพิ่งจะได้รับครับท่านผอนิคมครับท่านผอนิคม ชมรมนักเรียนครับโรงเรียนตลาดเล็กโรงเรียนน้อยครับน้องเพิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่ามันมันผมรับไปตั้งปีหน้าว่ามันบอกครับ
เอ้ปีหกแปดปีหกแปด
โอ้โอ้เขาปักไว้ตั้งปีกายนี้แล้ว เปลี่ยนแปลงไม่ได้เดี๋ยวเย็นนี้จะมีพิธีมอบธงนะครับ
ลูกนี้สีโคกทุ่ม ปากกินได้ เจ้าคณะอยู่หนองคายแล้วบ่ทันมาดิรับบ่ได้ตัว เราอยู่หนองคายอยู่ ลูกนี้สีโคกถึงมาแล้วชมดูฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศระดับประถมศึกษา ลูกนี้หนองแวง หนองแวงสกัดยาวไป ลูกนี้ฟุตบอลไปเปิดด้านหลังจะได้เปลี่ยนจากเทพประตูมา ขอขอบคุณผู้ตัดสินทั้งสามท่านนะครับ หนุ่มรูปรอ ทั้งสามท่านเสียสละนะครับในการตัดสิน รับพวกมือรับความรู้ประสบการณ์ ในการตัดสิน ตะกี้พอนี้เราตัดสินสามสิบปีเลยดิเดี๋ยวนี้เราหัวแต่สามสิบแปดปีนึงผ่านไปนี้ถึงโคกว่ายังไง ถึงโคกหมายเลขหกมองหาเพื่อนจิ้มมายังไม่ผ่าน กายได้ก่อนยาวมา สี่สิบเก้า หนองแวงว่ายังไง หมายเลขเจ็ด ลูกนี้บอลออกด้านข้างหนองแวงจะได้ทุ่ม ทุ่มยาวมามองหาเพื่อน
ฟาวครับทุ่มฟาวทุ่มฟาว จังหวะเมื่อกี้นะครับ
ตรงนี้ผู้ตัดสินจะมองดูว่าจะได้เปรียบหรือเปล่า กลับไปทุ่มใหม่ อาจจะผิดจังหวะนิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณทางคณะครู และบุคลากรทางการศึกษานะครับที่ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทุกประเภทกีฬาของศูนย์เครือข่ายที่สิบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาร้อยเอ็ดเขตสองอย่างที่เป็นอ้อผมนะ หนองแวงว่าไงหนองแวงจะได้เพื่อน ปีต่อไปบ่พลาดหรอกให้พอผู้การพลาดปีนี้พลาดอยู่
ที่หนึ่งเข้ามา
เดี๋ยวนะ
ลูกนี้หนองแวงยาวมา
คือเขาเสียเขาได้ปั๊บไม่ลูกให้คิดดี
ศูนย์หน้ากับเซนเตอร์จะโดนแย่งโดนไกลไปออกงานออก
เอาดีๆขึ้นเดียวขึ้นเดียวมาแล้วเล่นเสียสามที่มาแต้ม
รถ รถสิบล้อชนกับรถ
จนโยนเขาล็อกนี่ได้ยี
ล้อ ลูกนี้ผู้ตัดสิน
เออมหาอุดได้แล้ว
นักกีฬาฝั่งเปลี่ยนฝั่งนี้เป็น
เอา
ทดเข้าไปได้นะครับ กาดเหลืองนะครับกาดเหลืองออกผู้รักษาประตู
เนี่ยย่ำโยนไปย่ำ เนี่ยไปเบิ้งพูดอย่างนี้ไปเบิ้งของ
น้ำแก้วเดียวครับ
โยนไปหาเขา
เอาขวดเดียวขวดเดียว
ตรงตรง
น้ำแก้วเดียว ผู้ประตูไปไปให้ ประจำเอาหัวใจไปนี่เลย
ต้องรีบนะใหม่ใจเย็น
เหลืออีกสองลูก
จับตะกร้อให้มันมั่น สิบแปดสิบสาม ไปได้อีกแล้วเนี่ย นี่ใหม่ใหม่นี่ลูก
เขาอยากเขาเองเขาได้อยู่
สิบเก้าสิบสาม ได้แล้วเนี่ย ใจเย็นลูกใจเย็น ไม่ลูกไม่ เปลี่ยนทรงครับ
ผู้ตัดสินที่สี่ ยกสกอร์บอร์ดทดเวลาสองนาที
สองชั่วโมง
ทดเวลานะครับผู้ตัดสินทดเวลาสองนาทีในการแข่งขัน
อ่ะวิธีหยุดกดปุ่มบนลูกวิธีหยุดกดปุ่มบนปุ่มบนเห็นไหม
หนองแวงเซนเตอร์มองหาเพื่อน ทุกที่โยนโยนไกลไปยังไม่ผ่าน เขา
เขา
นะครับเพื่อเป็นนะครับ คนที่เกิดที่ที่ชอบใจ คนที่จะสามคืออะไรที่กัน นักกีฬาทีมงานเราหนึ่งสองสามสี่ มองหาเพื่อนไม่ผ่านนะครับ ตรงก่อนมาที่เป็นแบบ
ด้านหลังกรรมการ
อ่าหนองแวงกับเซนเตอร์ ชนะคู่นี้ไปเป็นที่
เจิด
ตรงนี้สิ่งคนเดียว มองหาเพื่อน มองหาเพื่อนทุบไกลไป
แห้งกันแน่จะสิเพิ่มมาถ่ายแหละ
ยังไม่ผ่านเหมือนกัน
ไม่ถ่ายก็สวยกูนั่งน้ำแต่เห็นเลย
เจ้าตัวเล็กเจ้าตัวเล็ก
คือว่ามัน
ยังไม่ผ่าน
ยางออกไปเลย
เซนเตอร์ว่าไงบ้าง หนองแวงประกบให้เพื่อน ลูกนี้มุดมาหยอดด้านทิศตะวันออกไป เดี๋ยวเพื่อนจะได้ทุ่ม สองทีมนี้ทีมไหนชนะ ทีมที่แพ้ สองทีมก็จะเป็นตัวแทนศูนย์สิบนะครับไปแข่งที่กีฬาอำเภอที่ โรงเรียนบ้านตรงข้างน้อย นะครับระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเจ็ด ธันวาคม สิบถึงสิบเจ็ดครับธันวาคม ประมาณการจะได้ว่าสิบห้าสิบเจ็ดแค่เจ็ดโมง ประมาณการครับผมโอเคครับ ทำไมวิธีจับยาเบี้ยเด็กหน่อย ทำแล้วเขาจะหาไม่ได้ แต่ว่า
ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลา ผลปรากฏว่า หนองแวงชนะทีมโลกไปสามประตูต่อศูนย์
วิธีจับอ่า
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
เด็กนักหนาจับไม่ได้ ในตัวไปมีคนครับไม่เป็นไรครับ
ชันเทพ วันนะกรรมธิการนะ ชันลง วันนะ โอ้ว่าจะไปอะไรกันเลยขอบคุณครับกรรมการผู้ตัดสินทั้งสองท่านเป็นที่สี่เป็นที่ตัว ครับ ท่าน ท่านอาจารย์ศาสตราชัยบุตรเจน่ง น้องอ้อม สนทรัพย์โอ้ครับ ขอบคุณก็สำหรับนะครับก่อนท่าน
รู้ตัวรู้ตัวนักกีฬานะครับ
ขอบคุณ
แพ้รู้แพ้รู้ชนะรู้ตัว
เออ ใส่ ท่านที่ขอบคุณครับ ท่านที่ขอบคุณครับ ตัวแทนจากโรงเรียน สังกัด มอบรางวัลตั้งหนึ่งพันบาทด้วยเหรอ เออ ครับ
ที่ผู้จัดงาน เอ่อได้เป็นของประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ เอ่อ สหกรณ์บุญโชคนะคะ
ไอ้สามเสียงไม่ถูก
รางวัลให้กับนักกีฬาทีมชนะเลิศเพื่อเป็นทุนในการเป็นเจ้าภาพสำหรับการเรียนรู้ศูนย์ต่างๆและศูนย์การศึกษา ตอนนี้มีทุนตั้งต้นแล้วหนึ่งพันนะคะ องค์กร ก็ติดดูพี่น้อง
อย่าถ่าย
ตลอด
ไม่อนุญาตให้ถ่าย
จำกัดนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทีมชนะเลิศที่หนึ่งนะคะและแสดงความยินดีกับตัวแทนจากศูนย์โคกบงมันเหล่างามวิทยาคมเราจะเข้าไปเป็นทีมของศูนย์ฝึกทั้งคู่นะคะ กับเป็นที่จะเป็น ผู้มีมัสเตอร์หญิง อ่าก็จะเป็นตัวเลขสีม่วงแบบหนองแวนะคะซึ่งจะแตกต่างจาก คู่ผสมที่เป็นหนองแวแบบสีโคกนะคะ เพราะฉะนั้นก็
คณะอนุกรรมการที่ได้เสื้อสีม่วง ท่านกรณาได้นะครับไปที่โรงเรียนเตรียมความสามัคคีตอนนี้ต้องทำสนามกรีฑา อ่าลูกเดียวลูกเดียว นะครับ ช่องนี้อยู่นี่ก็ไม่ใช่นะครับ
ยายายา
แต่ว่าเป็นอย่าง เพราะฉะนั้น ที่เป็นที่ ไฟมันแรง ท่านประธานครับการแข่งขัน ฟุตซอล การแข่งขันช่วงนี้ฟุตซอลก็คือเรื่องยี่สิบนาทีต่อเนื่องนะครับใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเสร็จนะครับยี่สิบ ท่านที่
ชนะแล้ว
ที่
เย่
อ๋อเสื้อเขียว
ใช่ไหม
เอาตะกร้อไปอยู่นู่นหน่อยตะกร้อไปอยู่นู่นหน่อย
มันตัวนี้เลย
ตะกร้อไปอยู่นู่นหน่อย
คือตัวนี้เลย
เอาพวกเรามาพร้อมกัน
เป็นหัวหน้าคณะ
ที่คณะกรรมการ
ผู้ฝึกสอนที่จะนำสนามไป
ที่กลางสนาม ทีมทีม
อะไรเหรอคุณสแตม
ทีม ที่เฮ็ดหยัง หาที่ โอ้โห เอาทุ่งไหนก็ได้ทุ่ง
โทษโทษโทษครับเจ้าละ
เพิ่นยังเอาไว้หาที่เอา
ผล ยังไม่เป็นผลนะครับแต่ว่าขณะนี้ ผลการแข่งขันฟุตซอลรอบชิงชนะเลิศนะครับ กลุ่มหนองแวงโรงเรียนสตรีบ้านหนองพึ่งนำโรงเรียนกลุ่มโรงเรียนหนองปางสามประตูต่อหนึ่งนะครับ
ไปไปไปที่ถามมันไปยุ่งก็จะเป็น
ค่ะน้องๆได้อยู่ไปสนามให้มันแล้วเปลี่ยนกันไปใส่กีฬา
เฮ้ย
เป็นอนุกรรมการใส่กระบอกที่
มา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 เอาเลยไหนมา
เป็นไปอยู่เดียวไปขั้นเป็นหน้าที่เพราะฉะนั้นบ่เสียบ่ไปซ้ำ
ค่ำค่ำคืนนี้ก็ได้ดำเนินงานประกอบไว้ของศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานที่สิบหนองแวงเกียรตินะคะซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารคณะครูทุกโรงเรียนในศูนย์เครือข่ายนะคะ เราจะร่วมกันสรุปคะแนนในตอนเย็นนี้เป็น
นี่ครับก็เราก็แชมป์ แชมป์ตะกร้อนะครับ มาครับ สวดครับสวดอ่ะรับรางวัลอีกครับ
นะครับ
อ่านะครับก็บรรยากาศนะครับหลังเกมนะครับ
ไม่ใช้ตัวทีมไทยนะครับแต่เป็นทีมที่เผย
แชมป์นะครับแล้วก็ ประถมหญิงนะครับ
เออลงไปเล่นที่ตกลงก็
วันนี้ปีนี้โอ้โหสุดยอดนะครับโค้ชนุ่มแล้วก็ทีมงาน
ผู้สามเด็กที่ของเรา โอ้โห ลมตับติดตับแต่ เด็กหญิงนภัสสอง
เนี่ยครับวันนี้
ชาย
กองเชียร์ก็ทั้งกินทั้งไปเชียร์ครับวันนี้
เด็กหญิงชาสี
เมนูจากเจ๊แป้งครับ
เด็กหญิงสุภานีการ
เจ๊แบงตำระเบิด แม่หมอนะครับ
เด็กหญิง
เนี่ยแม่หมอคาถา
แม่หมอชอบมากนะคะ
ขอคาถาได้ไหมครับใช้คาถาอะไรครับ
คาถาปูนาอีอีปูนาดอง
คาถาปูนา โอ้โห ดอกนี้นะตากล้องหงายหลังเลยนะครับ <laughs> รอเล่นนะครับ
และเด็กหญิง
คาถาอยู่
ยุตตา
ไม่เยอะ
เพชรทอง
โคตรอย่างอยู่ดิ
ทีมที่สอง
อันโคตรกันหูได้ยินอยู่ดิอันนี้ นะ
ฮะสตาร์โค้ดเลยครับได้ปะ
นางสาว
สตาร์โค้ดได้วะ
พา
ได้
นาย
ต้องต้องยินมาตอนที่เพียงพ่อว่า
วัฒน์แสงทอง
หาโคตรมันสัญญา
ก็กองเชียร์ครับนี่ครับเราได้มาเพราะกองเชียร์แล้ว
จอมพัน
นี่ครับนี่แห่งหัวหน้ากองเชียร์ไหนครับ หัวหน้ากองเชียร์ไปไหนเอ่ย หัวหน้ากองเชียร์ครับโอ้โหกรี๊ดจนคอแตกครับ
กองเชียร์
ได้ข่าวว่าเขาเบ๊ปากใส่ด้วยเลยครับ
พุทธพันธ์
ลูกค้าเขาติดต่อไม่ค่ะ
อายุ
แต่ว่า